สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Destiny Girl ต่อนะครับผม อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไป ลุยด่านหอคอยนะครับ ท้าทายหอคอย Tower Challenge นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Queen Tower ชั้นที่ สองร้อยห้าสิบ เนาะ อันนี้ก็จะสามารถลงได้ทุกธาตุนะครับ ด่านนี้นะครับเราต้องเจอกับตัว โตกุกาวะอิเอยาสึห้าตัวรวดเลยก็คือน้องแมวธาตุดินนะครับ ไปแอบดูก่อนซิว่า คนที่เขาผ่าน โอ้โห พลังสองล้านทั้งนั้นเลย <laughs> สองล้านล้านเก้าล้านแปด แอบดูนิดๆ นี่ก็เป็นทีมเผาเนาะแล้วก็มีโล่ลมนะครับ อีกทีมหนึ่งล่ะ โอ้ทีมนี้ทีมลมเลย ทีมเมนลมก็น่าจะผ่านสบายนะครับ แต่ว่า อ่ารู้สึกว่าตัวอิเอยาสุเนี่ยจะเน้นเรื่องค่าการหลบหลีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองจัดทีมลงไปดูนะครับ อันดับแรกเลย อ๋อตัวอิเอยาสุเลเวลสองร้อยห้านะครับ อ่าเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออก โอเคนะครับ โล่ลมของฮัมเบก็น่าจะเอาอยู่นะ เพราะว่าตัวอิเอยาสุนี่มันเด่นเรื่องค่า speed นะครับ ไม่ได้เด่นเรื่องค่า เอ ที เค แล้วก็ ทีมโจมประมาณนี้ ก็น่าจะได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นชุดทีมไฟเผาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองทีมลมก่อนเผื่อมันผ่านนะครับ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยเอา ตัว damage ลมออก แล้วก็เอาตัว ไฟเผาเข้ามาแทนก็จะจัดการได้เหมือนกันเนาะต้องดูว่ามันหลบเก่งแค่ไหนเหมือนกันไป
私が小隊長？私なりに頑張ってみます。
อ่ากลางโล่ convert ที่สี่แสนนะครับ น่าจะเอาอยู่ โอ้ บางครับ ไม่มีอะไร
革命は焦りを
โอ้ แต่ว่าตีแรงเหมือนกันนะ โล่สี่แสนแตกนะครับ
ルートワインディング。
แต่ไม่มีปัญหาผมติดเทเลนมาด้วย
小風朗月。
นะครับ
一瞬で決めるわ。絢爛一新。自己流奥義三根銀狙撃。
มาแล้ว ulti ทีละแสนแปดนะครับ
自己流奥義三根銀狙撃。
โอ้สามแสนเดี๋ยวนะ
自己流奥義三根銀狙撃。聖なる命に礼賛を。
อ่า แต่ยังรอดได้อยู่นะครับชุบมาแล้ว
ルースレスラン。
แล้วก็หลอกล่อศัตรูมาสองตัว กลางโล่ไปห้าแสน ก็ด่านนี้ไม่มีอะไรนะ ดูแล้วง่ายนะครับ พูดถึงแล้วชั้นที่อ่าระหว่างทางขึ้นมานี่เจอทีมไฟทีมอะไรยังดูยากกว่า หรือเป็นทีมแช่แข็งจะดูยากกว่า โอเค อันนี้ก็ถือว่าทำติดๆไว้แล้วกันเผื่อใครที่ อ่า เจอแล้วเกิดมีปัญหาเนาะ เพราะว่าถือว่าตีแรงเหมือนกันนะ
ルートワインディング。
แต่ถ้ามีโล่ลม
小風浪月。
ตัวฮัมเบสามดาวขึ้นนะครับ
一瞬で決めるわ。
แต่ว่าสามดาวนี่คือต้องลุ้นให้
天覧一心。
มัน convert โล่ติดตั้งแต่ turn แรกให้มันเสกโล่ตั้งแต่
聖なる命に礼賛を。
turn แรกเลยนะ เพราะว่าโอกาสมัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าสี่ดาวเนี่ยโอกาสเสกโล่ turn แรกมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะมันจะทำ convert ได้เลยนะครับ ก็จะผ่านง่ายๆนะครับ ประมาณนี้ อ่าโอเคแปด turn นะครับ
やっと終わった。よーし、早く帰って遊びに行きましょう。
นี่นะ ก็ พลังทีม ประมาณจริงๆไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ประมาณ แสนล้านกว่าๆก็ผ่านได้แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยก็ใกล้จะติดแล้วเพราะตอนนี้พลังทีมธาตุมันอยู่ได้แค่ล้านสองนะครับ ด่านมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะถึงสามเท่าเมื่อไหร่ก็ลงไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไร ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันกับ ท้าทายหอคอย tower ชั้นที่ สองร้อยห้าสิบ เนาะโดยใช้ main ทีมธาตุลมนะครับ main ชิเกฮารุฮัมเบนะครับ โอเค ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ